CNRI คืออะไร หน่วยงานกลางของคณะที่ทำหน้าที่บริหารจัดการงานวิจัยอย่างเป็นระบบ เพื่อช่วยเหลือส่งเสริม ให้การปรึกษา สนับสนุนการสร้างงานวิจัยอย่างมีคุณภาพ พัฒนาองค์ความรู้ อีกทั้งอำนวยความสะดวกในการวิจัย การสร้างเครือข่ายด้านงานวิจัยทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เป้าหมายหลักคือ บริหารจัดการงานวิจัยทางการพยาบาลของคณะพยาบาลศาสตร์ และสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมทางการวิจัยของอาจารย์ นักวิจัยคณะ นักศึกษา และบุคคลทั่วไป ให้เป็นศูนย์กลางที่ได้มาตรฐานระดับชาติและนานาชาติ เพื่อนำไปสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการวิจัยทางการพยาบาลและนวัตกรรม ศูนย์วิจัยทางการพยาบาลและนวัตกรรม สนับสนุนการดำเนินการวิจัยทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพทางด้านงานวิจัย ตลอดจนมีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในศูนย์วิจัยของเรายังใช้เว็บไซต์ Scopus เป็นฐานข้อมูลบรรณานุกรมที่รวบรวมบทคัดย่อและการอ้างอิงจากวารสารวิชาการไว้มากมาย และยังมี ทรี ดี Printing เครื่องพิมพ์สามมิติ นวัตกรรมการพิมพ์ที่ทำให้งานที่คิดหรือออกแบบไว้ถูกผลิตออกมาได้อย่างสมจริง มีรูปลักษณ์ สามารถจับต้องได้ รวมถึงการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง การบริการของเรา หนึ่ง บริการสืบค้นข้อมูลและสารสนเทศการวิจัย สอง ให้คำปรึกษาการออกแบบการวิจัย สาม บริการลงข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ผลทางสถิติ สี่ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ห้า บริการถอดเทปข้อมูลเชิงคุณภาพ หก บริการงานสำเนาเอกสารขาวดำ เจ็ด บริการบันทึกข้อมูลลงแผ่นซีดี แปด แปลบทความ เก้า บริการด้านบรรณาธิการบทความ สิบ บริการด้านอื่นๆอีกมากมาย ศูนย์วิจัยทางการพยาบาลและนวัตกรรมของเราตั้งอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ชั้น ห้า อาคารเรียนและปฏิบัติการรวม เข้ามาปรึกษากับเราได้ที่